น
ไหนลองเปิดดูซิลองเปิดดูซิ
เอาอย่างนี้ทุกสำนักเลยส่งมาให้หนูลงหมวยตูก่อน
เธอก็ถ่ายลงในไอจีแล้วเธอก็เป็นใน official เป็นไงบ้างวันนี้มาให้กำลังใจกับ
จะบอกว่า
ไม่เอาไปลง
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดสวยค่ะ
จบสวย
เออ
หนูมีแมนมาเลยมีสิว อ่านต่อ
เออ
จริงๆแบบว่า ชื่นชมเอาตัวน้องๆนางแบบก่อนเพราะเราเป็นนางแบบ ชื่นชมทุกคนมากคือมั่นใจแล้วแบบ โคตรยกนิ้วให้เลยอ่ะคือมั่นใจแล้วแบบว่า present ชุดออกมาได้ด้วยความแบบ inner จริง ๆ ของตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ปรบมือให้ค่ะ แล้วก็พอมาเรื่องของตัวดีไซเนอร์ โอเค บางคนอาจจะผิดจุดจากที่โจทย์ของตัวเองหรือว่า แต่บางคนก็คือทำได้แบบเฮ้ยส่วนคนที่ผิดโจทย์อะตีโจทย์ไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอได้มาดู